ใช่ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Sonic ที่ไม่ใช่วิ่งนะครับ แต่ว่าเราขับรถแทน และนี่คือเกม Sonic and All Star Racing Transform นั่นเองครับ ผมซื้อเกมนี้มาผ่าน Steam หกร้อยแปดสิบเก้า บาท พูดตรงๆว่าแพงจ้าโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นด่านนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นโหมดของการเล่นสี่สนามแล้วก็เราจะได้แชมป์นะครับ โอเคป่ะ เราจะเล่นโหมด hard สุดนะ เพราะว่าเราเราเฟี้ยวมั้งก็นั่นแหละครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มแข่งรถกันเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปกัน มาแล้วครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นด่านไอ Sonic Hero อะ Seaside Hill มั้งไปไปครับโอ้เป็นไงล่ะ ตีลังกาไปหนึ่งทีครับ ตอนนี้เราเราต้องเก็บอาวุธโจมตีพวกคนโดนปะโดนไปหนึ่ง เป็นไงล่ะ ข้าน่ะมันสุด เอ้ยอะไรจะพูด Ultimate Life Form เลยแม่งเอ้ยโอเค เราอยู่ที่แปดนะครับ ตอนนี้ เราต้องรีบตามนะครับ ข้างหน้ามีเทลส์นะฮะ นี่เป็นไง รอบที่สองครับ ตามไปครับโอ้ยมันได้ All Star โถ่เอ้ย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ งานเข้าละ โดนไหมเนี่ย ไปไปได้อยู่ เราได้อยู่ครับ เราเราต้องรีบไปครับ ก็บอกโอ้ย ใครมันสกัดดาวรุ่งผม ไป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 ใครมันได้ All Star อีกแล้ววะ โคตรขี้โกงเลยไอ้พลัง โอ้ย ไอ้เว้ยผมว่าตอนนี้เกมมันโคตรตึงเลยนะครับ กลับมาแล้ว โอ้ จบที่สี่แม่เจ้า ตอนนี้เราได้เจ็ดคะแนนนะครับ แล้วการที่จะเป็น Ultimate Life Form ต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สี่นะครับ คือพูดตรงๆว่าอันดับหนึ่งนี่คือแบบเร็วโคตรๆเลยว่ะ ถือว่าตึงนะพอปรับโหมด hard เนี่ย เกมแม่งตึงจัด มาครับ ด่าน Samba and Amigo นะครับ Let's go ทำไมตัวละครอื่นมัน boost กันหมดเลยวะ ไปโจมตีไป โอ้ย เรารับไม่ได้ครับ โหมด hard เนี่ย ไป ไม่รู้มันจะโดนไหมแต่มันน่าจะฟลุกแหละ โอ้ย มันยิงโดนได้ไงวะ โอ้โห มึงเทพเกินไปละบอทเทพเกินไปละ เทพเกินไปละ เร็วเกินพี่ โห ตอนนี้คือเกมแบบว่า อือหือ โอ้ย มันจะตามอีกนะโอ้ my god bro ไอ้บอทพวกนี้มันโคตรเหลี่ยมเลยนั่นน่ะ โอ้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 โห ตอนนี้คือบอทมันแบบมันโหดมากเลยนะตอนนี้โหดอุ้ย มันวางกับดักโหดมากเลย ผมสู้ไม่ได้เลย โหมด hard มันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย อันนี้มันก็โหดเกิน โอเคได้ All Star ไป let's go ไป ต้องที่หนึ่ง Shadow ไป โอ้ที่สองว่ะ Let's go แต่ตอนนี้เราห้ามโดนมันยิงเด็ดขาดนะครับ เราต้องรีบทิ้งห่างด่วนๆ ต้องรีบเร่งละ ต้องเร่งมือกันหน่อยละ ใครไม่ได้ All Star อีกวะเนี่ย ไม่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 อุ้ย ไอ้นี่ มานี่ดิ ไปดิ เออ สวยงาม โอ้ย ใครมันยิงกูอีกแล้ววะ ไอ้นี่มาเถอะ อุ้ยกำลังจะที่หนึ่งอยู่แล้ว ไม่ ไม่ไม่ไม่ ที่เท่าไหร่วะเนี่ย เอออุ้ยแต่เกมโคตรตึงเลยมาปรับโหมด hard คือพูดตรงๆนะ อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งหรอกคลิปนั้นแต่แบบ เราจะพยายามนะครับ ตอนนี้เราตามไอเวนี่อยู่ประมาณแต้มเดียวนะครับ เตี้ยมเดียว ก็ใครที่เป็นคนรักเกมแข่งรถแนว arcade สายแบบ พวกแนวชอบเล่นเกม Mario Kart เนี่ย เกมนี้ก็ควรซื้อมาเล่นนะ เพราะว่าผมคิดว่าเกมนี้มันอะไรอย่างงี้เนาะ เกมนี้ก็สามารถเล่นกับเพื่อนๆได้นะ แบบว่าเชื่อมจอยมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย สนุกดีนะครับ ราคาเพียงแค่หกร้อยกว่าบาท แต่ว่าเราช่วงลดราคาดีกว่านะครับ มันลดเยอะนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันลดราคาเหลือเท่าไหร่นะ ไปกันเลย let's go บอกเลยว่า ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกเนี่ย ก็กดไลค์คลิปนี้ให้เกิน สิบห้าไลค์แล้วผมจะกลับมาทำอีกนะฮะ เอาโดนได้ไงวะ แต่ถือว่าฟุกแล้วกัน โอ้ย ไม่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย ใครมันบินอยู่บนฟ้าวะ รีบตามเลยพี่น้อง ไปไป เก็บแล้วหนึ่ง แต่มันไม่เห็นผลอะไรเลย ที่ห้าแล้วครับ ตอนนี้เราต้องตามเทลให้ทัน เอ้ย ทางลัด ลืมเข้าทางลัดว่ะ
Oh my God!
เพลงก็มันเหลือเกิน โอ้ยตัวเยอะจัด โอ้ย เอ้ย กูไม่ให้หรอกเว้ย <laughs> เป็นไงล่ะโคตรเหลี่ยม Let's go เพลงโคตรมันว่ะเฮ้ย All Star ไปครับ แปลงร่าง Shadow the Hedgehog ไปครับ I am all me เอาละ อุ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก โอเค แดกจริงๆแหละ ตอนนี้เรายังอันดับสองอยู่นะครับ แต่ว่าเราตามไม่ทันแน่นอน โอเค เราต้องเข้าทางลัดครับ ทางลัดอยู่ไหน โอ้ย เราชนกล่องอะไรวะเนี่ย อุ้ย งานเข้าแล้ว แล้วใครมันยิงอะไรวะ โคตรป่าเถื่อนอะบอกเลยแม่งโคตรสงครามอะโห ใครมัน All Star อีกวะเนี่ย โอ้ย ไว้อะไว้ชีวิต Shadow เถอะนะ แต่เราเราไม่น่าจะที่สองนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันมีตัวละครหนึ่งอยู่ด้านหน้าแล้ว โอ้ย มัน drift โคตรยากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ boost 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 Let's go ที่สามวะอย่างน้อยก็ที่สามนะครับเราเสียหลักบ่อยมากเลยนะคือแบบชนเมื่อกี้ตูมตูมตูมสามทีอ่ะ โอ้โหเสียหลักบ่อยมากเลยได้แปดแต้มอันนั้นน่าจะแซงแล้วแหละ นะครับเอ้า เรายังนำอยู่แต้มเดียวนะครับเราต้องรักษาระดับต่อไปนะครับ อันนี้ด่านจากเกมอะไรวะเนี่ย Dancer Dragon หรือเปล่าผมอ่านถูกหรือเปล่าวะ น่าจะถูกแล้วมั้งโอเคครับลุยกันเลย I am Shadow Shadow the ultimate life form ไปฮะทำไมเขาออกตัวกันเร็วจังวะ เอาละวะ เราโจมตีก่อนแล้วกันนะครับ ไม่เหลือครับคนข้างหน้า
Oh, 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 calm down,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  calm down.
จะไป โจมตีคนอื่นแทนโอ้ยคืออย่าพาตัวละครของเราไปชนข้างๆนะไม่งั้นตัวละครเราจะเสียหลักพอดี โอเคเราต้องตามกันหน่อยละ ตามกันหน่อยละตามกันหน่อย ตามกันหน่อย โอ้ยลืมไปว่าไอ้นี่มัน ทำให้รถเราช้าลงไม่มีประโยชน์เลยครับ โอ้ยเอาผิดตัวเหรอ อุ้ยไอ้เวโอเคเราน่าจะแปลงร่างเป็นเรือเหรอโอ้โหเราตามไม่ทันเลยด่านเนี้ยพูดตรงๆตามใครไม่ค่อยจะทันเลย โอ้โอ ไม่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 อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบ
Are you serious right now, bro?
เอาเป็นว่าเราเรารีบเคลียร์ตัวนั้นก่อนโอ้ย เราหลบแบบดิจิตอลอีกแล้ว ช็อตไคลแม็กครับเรียบร้อยไปไง let's go เอาเราขับเครื่องบินละเราขับเครื่องบินละใจเย็นใจเย็น
จิตปล่อยวาง
ใจเย็น อุ้ย เดี๋ยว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  All Star เปิดแปลงร่างครับ Shadow the Hedgehog มาแล้ว นี่ครับกูคือ Ultimate Life Form วิ่งใครมาอยู่บนหัววะแต่ตอนนี้เราที่หนึ่งนะครับเราต้องบินต่ำนะครับเราเป็น Dusty Cop Hopper นะครับ โอ้ยใครมาชนกู เรายังนำอยู่ เฮ้ยใครมัน All Star วะโอ้ shit โอ้ shit เดี๋ยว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  โอเคอุ้ย ไม่ได้แดกกูหรอกเอ้า ขอละขอแค่จังหวะนี้ขอแค่จังหวะนี้ ขอแค่จังหวะนี้ Let's go yeah yeah ก็นะครับก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปประวัติของ Shadow นะผมทำไว้ดีมากๆเลยครับทั้งการอธิบายเนื้อเรื่องอะไรต่างๆบอกเลยว่าเนื้อเรื่องโคตร dark และมันสุดๆนะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปประวัติ Shadow ด้วยนะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ถึงสิบห้าไลค์เพื่อให้ผมทำคลิป Sonic ขับรถต่อนั่นเองครับ